มันก็ต้องลองเล็กๆน้อยๆไปก่อน จากนั้นเราจับจุดได้แล้วค่อยเพิ่มขนาดไป
อืม
คืออย่าเพิ่งไปมองว่าการตลาดการซื้อขายเป็นตัวเงิน
ครับ
เรามองว่า เรา ทำให้ได้ก่อน
ครับ
หลังจากที่เราทำได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวการตลาดหรือคนที่สนใจเนี่ยเขาจะเข้ามาเองครับ
ครับผม วันนี้พามาชมบรรยากาศแถวบ้านนะครับ เดี๋ยวถ่ายย้อนแสงหน่อยนิดนึงนะครับ ข้างๆบ้านเนี่ย บรรยากาศดีมากกับทุ่งนาเนาะ เดี๋ยววันนี้เรา ผมจะพามา เป็นร้านของน้องนะครับ คือแบบ เขาจะทำแบบ เกษตรผสมผสานอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แบบเอาบรรยากาศ แบบปาร์ตี้บาร์บีคิว ร้อน
นู่นเลยครับ เดี๋ยวปีใหม่ถ้าว่างๆนะ พี่เขาจะพาไปไหนนู่นนะ ที่ตรงนี้ก็ประมาณ2 ไร่3 ไร่นะครับ ยาวไปนู่นครับ น้องเขาก็ไปเคยลองไปทำงานที่อื่นแล้วนะครับ คือแต่ว่า
ไม่ชอบครับ
มันไม่ชอบเนาะ น้องเขาทำงานมา หลายที่มาก จากที่จบมานะแต่ผมก็เลยบอกว่า เอ้ย พอวันหนึ่ง Facebook น้องก็เด้งขึ้นมาเฮ้ยมาทำสวน ใจน้องเขาชอบมาอยู่แล้วเนาะ คือจริงๆแล้ว
ครับ
ตอนที่เริ่มจะมาทำเนี่ยครับ มีสักอย่างว่าเดี๋ยวเอ้ย คิดว่า
คือที่มาทำสวนผักตอนนี้นะฮะ ก็คือว่าคือผมไปทำงานที่อื่นมา คือเรียนก็คือออกจากบ้านไปตั้งแต่มปลายละ
อ่า
ไปอยู่ในกีฬาจบมหาลัยที่แสมฟอร์ดที่หัวหินมาก็ทำงานได้ประมาณสัก3-4
ครับ
ปี
อ่า
ข้างนอก ทีนี้ก็ อยู่ทางเหคือก็อยากกลับมาอยู่บ้าน ก็เลยมาทำงานแถวๆบ้านสัก2
อ่า
ปีแล้วก็ จากนั้นก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ก็เลย มีความสนใจที่อยากจะปลูก ผักสลัดขึ้นมาเราอยากปลูกครับเพราะว่ามันเป็นผักแปลกใหม่
อ่า
แล้วที่บ้านเนี่ยมันไม่มีคนทำ
อืม
และผมก็อยากจะแบบจะลองทำตัวนี้ดูว่าทำได้ไหมจากนั้นก็เลยมาทำเมื่อปีเริ่มต้นเมื่อปี61 61ครับ
ครับ
ใช่ ก็ทำมาเรื่อยๆประสบความสำเร็จไหมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับแต่เรา เขาเรียกว่าอะไร มีประสบการณ์ดีกว่าในการทำผักดีกว่าให้เรารู้แบบวิธีการแก้ปัญหา
โอ้โห อื
แก้ปัญหาทุกๆวันจะมีปัญหาเข้ามาแล้วเราจะมีทางแก้ปัญหายังไง
ม ครับ
อ่า
เจอปัญหาปุ๊บเขาจะ มาปรับปรุงแก้ไขนะครับต้องมีพื้นที่แบบไหนต้องปรับเปลี่ยนแบบไหนถึงจะต้อง
อืม
มีที่แบบนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
คือเอา คือใจจริงเลยนะฮะคือคุณอยากทำคุณจะทำเกษตรไหมคุณอยากปลูกผักไหมถ้าใจคุณอยากทำมันก็ทำได้หมดแหละฮะต่อให้คุณมีพื้นที่
อืม อ่า
นิดหน่อยข้างๆบ้านหรือพื้นที่หลายๆไร่ก็ตาม
ปรับเปลี่ยนเราปรับเปลี่ยนไปได้
ใช่ครับ คือมันก็ต้องลองเล็กๆน้อยๆไปก่อน จากนั้นเราจับจุดได้เราค่อยเพิ่มขนาดไป
อืม
คืออย่าเพิ่งไปมองว่าการตลาดการซื้อขายเป็นตัวเงิน
ครับ
เรามองว่าเออ เรา ทำให้ได้ก่อน
ครับ
หลังจากที่เราทำได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวการตลาดหรือคนที่สนใจเนี่ยเขาจะเข้ามาเอง
ครับผม
ครับ
ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว มีเกษตร ผักออกใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องเขามารีวิวอีกทีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ